รวยหนักเปรี้ยงใหญ่ 4 ราศี ตุลาคม หนีไม่พ้นรวย บุญเก่าชักนำ รับทรัพย์จับเงินแสนเงินล้าน 1. ราศีสิงห์ ราศีสิงห์ได้ข่าวการงานมาเพียบเต็มพื้นที่ คุณจะเหนื่อยอย่างแน่นอน แต่บอกเลยว่า ยิ่งเหนื่อย ยิ่งลุย ยิ่งมีตังค์คุณจะมีเงินมากล้น อยากได้อะไรก็จะได้ ความโชคดีของคุณนั้น ยิ่งคุณสู้งาน ก็จะมีเงินเข้ามามาก จะมีเงินเก็บในบัญชีหลักแสนถึงหลักล้าน ลูกค้ามากหน้าหลากตา ธุรกิจการงานใด ๆ ที่ทำอยู่ จะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น หากต้องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ให้เลือกซื้อรางวัลกับผู้ชาย ลักษณะผอมสูง มีโอกาสถูกโฉลก มีความโชคดี เลขนำโชค ได้แก่หมายเลข 6 4 1 จะนำโชคใหญ่มาสู่ตัวคุณ 2. ราศีกุม ชาวราศีกุมเหมือนจะมีข่าวดีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การงานจะมีเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย สิ่งต่างๆที่เคยมีปัญหาจะสามารถได้รับการคลี่คลาย ส่วนความโชคดีต่างๆ ก็จะมีเข้ามาอีกด้วย แม้ว่าจะเป็นงาน เงินก็จะสมดังใจนึก หยิบจับทำการค้าขายอะไร ก็จะเป็นเงินเป็นทอง หากต้องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ให้เลือกบูชาหรือกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณ ท่านจะเมตตา สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แล้วถูกรางวัลใหญ่ เลขนำโชคของคุณนั้น คือหมายเลข 6 3 1 หมายเลขเหล่านี้อาจจะนำพาเงินแสนเงินล้านมาสู่ตัวคุณก็ได้ 3. ราศีเมษ ชาวราศีเมษนั้น ดวงการงานโดดเด่น อะไรที่เคยคาราคาซังมานาน จะสามารถรีบเร่งจัดการได้ ซึ่งเป็นผลดีแก่คุณ คุ้มค่าเหนื่อย แถมมีกำไรมากขึ้นกว่าเดิม จากการทำมาค้าขาย สิ่งต่างๆ จะเริ่มเข้าที่เข้าทาง ประสบความสำเร็จดังใจนึก ความโชคดีของคุณนั้น คุณสามารถพึ่งพาคนอื่นได้ แถมจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน มีเงินทองเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย รายจ่ายลดน้อยลง มีแต่รายรับเข้ามา เลขนำโชคของคุณได้แก่หมายเลข 3 0 8 หมายเลขเหล่านี้หากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง จะมีโอกาสที่จะได้รางวัลใหญ่ คุณจะเจอแต่ความโชคดี 4. ราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนนั้น คุณจะมีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม หากใครต้องการต่อยอดธุรกิจ จะสามารถขยับขยายสาขาได้ ผู้ใหญ่หรือพี่น้องจะคอยช่วยเหลือคุณอยู่ไม่ขาดสาย หากท้อแท้ใจก็สามารถลุกขึ้นสู้ได้ ยิ่งสู้ยิ่งรวย ความโชคดีเข้าข้างคุณแล้ว ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดไหน ก็จะสำเร็จดังปรารถนา โดยเฉพาะมีโชคลาภลอยเข้ามา หากต้องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เทวดาแม่ย่านาง หรือว่าเทวดาผู้หญิงจะให้โชคลาภเกี่ยวกับเงินทอง ความโชคดีของคุณก็มีมา ส่วนตัวเลขนำโชคของคุณนั้น คือหมายเลข 0 3 9 หมายเลขเหล่านี้จะนำพาเงินแสนเงินล้านมาสู่ตัวคุณด้วย อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ